ในวันเมนูวันนี้ แกงอ่อมไก่ เลยครับ พริกหอมกระเทียมเกลือ ตำให้ละเอียดแล้วก็ใส่ลงไปครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด ลงไปพอน้ำเดือดเสร็จ ไปก็ใส่ ไก่ลงไปครับอ่อมไก่ครับนี่ใส่ไปเลย หลังจากนั้น รอให้ไก่สุก เราก็ใส่ผักลงไป หลังจากที่เราใส่ไก่ไปแล้ว พอไก่ เดือดเราก็ทิ้งไว้ให้เดือดสักระยะครับหลังจากนั้น ถ้าว่าไก่สุกนะครับเนื้อไก่สุก เราก็ใส่เลยครับพี่น้องนี่ยังก็ใส่โลดใส่โลด นี่ครับผัก ผักที่เราเตรียมไว้ก็จะมี หน้าหน้าผักครับ มีสุผักกระโหลด ไปกันดูกัน ใส่ผักนะครับใส่เลยครับ หยุมใส่เลยหยุมใส่ไปเลย นี่ครับ ใส่เต็มหม้อไปโหลดครับ ผัก ใส่หลายแสบหลายนี่ คะน้ากวางตุ้งผักกาดขาว คะน้าเม็กซิกัน ผักอีเลิศ ผัก อิหยัง ผักไส้มะระขี้นก ผักชีหลอกผักชีลาวใส่ไปครับ หลังจากนั้นก็ปิดฝาไว้ครับปิดฝาไว้ ให้ผักเปื่อยครับ พอสักหนึ่งก็เอาออกกินได้ครับเดี๋ยวรอชมครับ หลังจากที่เราใส่ผักไปแล้วครับพอมัน ผัก เปื่อยสักหนึ่งครับก็แล้วแต่ผู้ใดมักครับมักเปื่อย หน่อยเปื่อยหลาย เอาตามที่มักครับแล้วก็ชิมรสปรุง ใส่ชูรสรสดีน้ำปลาผู้ใดมักอันนี้ก็ใส่อันนั้นครับใส่ลงไป ใส่ลงไปแล้วก็มาชิมเบิ่งถ้าแซ่บแล้วก็ปรุงได้ครับ ได้รสชาติแล้วก็มาชิมเบิ่ง ว่าแซ่บหรือยังปึ๊บ เออโอเคครับ แซ่บแล้วก็ปรุงครับ เรียบร้อยครับแกงอ่อมไก่วันนี้